พ่ออย่าทิ้งหนูไปหนูอยากอยู่กับพ่อ
ไอ้ผัวเลว กับอีเพื่อนทรยศ ก็เพราะว่าเธอรวย แต่เธอโง่ไง
ฮัลโหล ฮัลโหล
เมย่าลูก ทำอะไรอยู่คะลูก
เล่นตุ๊กตาอยู่ค่ะ
ไหนดูสิ
วันนี้คุณแต่งตัวสวยจังเลย
จะไม่ให้แต่งตัวสวยได้ไงล่ะคะ ก็คืนนี้เราจะไปดินเนอร์ฉลองครบรอบ5 ปีของเราไงคะ
เอ้า วันนี้เป็นวันครบรอบ5 ปีของเราแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ คุณนี่ ทำงานหนักจนลืมวันครบรอบของเราเลยเหรอคะ
ใช่ ผมลืมไปเลยอ่ะ
เมย่าลูกรัก คืนนี้คุณพ่อจะพาเราไปทานข้าวข้างนอกด้วยนะ เมย่าพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะแม่
น่ารักที่สุดเลยลูกแม่ กอดสิ ไป เดี๋ยวแม่พาลูกไปเตรียมตัวก่อนนะ แต่งตัวสวยๆเลย ไปค่ะเมย่าไปกินข้าวกัน
นี่พวกมึงแอบเป็นชู้กันตั้งแต่เมื่อไหร่ กูถาม ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่
เจน ฟังผมก่อนนะ
พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง พี่นอกใจเจน แล้วมาเอากับเพื่อนเจนเนี่ยนะ ไอ้ผัวเลว กับอีเพื่อนทรยศ ทำไมคนที่ทำร้ายฉัน ถึงต้องเป็นพวกแกสองคนด้วยวะ พวกแกทำไปได้ยังไง จะว่าฉันทรยศก็ไม่ถูกนะเจนี่ เพราะฉันกับพี่หวน เราคบกัน ก่อนที่พี่หวนจะไปแต่งงานกับเธอด้วยซ้ำ ฉันเป็นคนมาก่อน เธอต่างหาก ที่แย่งพี่หวนไปจากฉัน และที่ฉันยอมให้พี่หวนไปแต่งงานกับเธอ ก็เพราะว่าเธอรวย แต่เธอโง่ไง
เจน พี่ขอโทษ
พี่เลือกมา ฉันกับมัน พี่จะเลือกใคร
หนูนะ พี่ขอโทษนะ
พี่หวน พี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ พี่จะทิ้งฉันกับลูกไปไม่ได้นะ แล้วฉันกับลูกจะอยู่ยังไง
พ่ออย่าทิ้งหนูไปหนูอยากอยู่กับพ่อ
ไม่เป็นไร เจนตัดสินใจเอง พรุ่งนี้เราไปเจอกันที่อำเภอ เจนจะหย่าให้
เจน เจน
ฉันขอเสียใจคนเดียว ดีกว่าแย่งเค้ามาแล้วทำให้เด็กตาดำดำคนนึงต้องมารับกรรม